นี่นะครับ เรามาอยู่ที่บึงบอระเพ็ดบึงเก่านะ
ยอดไปตรงที่
นี่เหมือนเขาปรับปรุงใหม่เป็นบ่อจระเข้มีหลังคาด้วยโอ้โหดูมีมาตรฐานนะ เดี๋ยวโมวาจะมาให้อาหารจระเข้กันนะ อุ้ย
ไม่มี
ไปไหนกันหมดโหนี่เขาทำใหม่เนี่ยนะ ทุกคน
ไม่จะมีจระเข้
โอ้โห ไหนอยู่ในน้ำซิจระเข้อะ นี่ทำใหม่สะอาดเอี่ยมดูนี่ มีหลังคาเดินด้วยไม่ร้อนนะ
นั่นนา
ไหน
แม่
เจอยัง
นั่นนาจระเข้
ไหน
เนี่ยนา
โอ้ใช่อยู่นี่นะ
หนูขอหนูขอ
ปึ๊บ
ได้
เอาแล้วงับหนึ่ง
นี่
อืม
การแห้งไก่
ใครจะแห้นไก่
ต้องไปตรงที่เขาเห็นที่โยนแบบนี้เขามองไม่เห็น
โอ้ยวะ โยนมั่วตัวนี่มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันนะโอ้ยนี่
โมไม่ได้เขามองไม่เห็นรูปแบบนี้ต้องไปตรงนู้นไปที่เขาอยู่บน
โอ้โห ตัวใหญ่
เดี๋ยวไป
นี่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 เจ้าตัวนี้มาแล้วนี่นี่
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้
โม
งับ โอ้โห นี่เจ้าตัวใหญ่มันรอกินอยู่ตรงนี้นะ
นี่นี่
เขามองไม่เห็น
โอ้โห ต้องให้ใกล้ๆปากเขาลูก
ถ้าโยนไปแบบนี้เขามองไม่เห็นหรอก
โอ้โห
ขนาดเขาไปรอเราอยู่ตรงนั้นที่ว่าเราจะให้
ตรงนั้นน่ะหนูโยน
โอ้นี่ทำดีมากเลย
ตรงนั้นน่ะหนูตรงนั้นสูงมากเลย
โอ้ย
โอ้
มันสูงมากเลยใช่ไหม
อย่าเอามาป้ายเดินนำหน้าไป
นี่ นี่จะ
ไม่ใช่จระเข้ที่ไหน อันนี้ขอนไม้ โอ้โห เนี่ยบึงใหม่สวยงามนะดูแข็งแรงดูมีมาตรฐานมาก โอ้โห
รู้จะแค่เอวนั่นเฉย
ไหนตัวไหน
นั่นนั่นตัวเล็ก
ใช่เจ้าตัวเล็ก อืม สงสัยเขาจะร้อนนะแล้วเขาก็ดำลงใต้น้ำกันหมดนะ
นู่นจระเข้
เขาจะมีอยู่ข้างบนไหมน่ะ
ปกติจะมีอยู่ข้างบนตรงนู้นนะมีกอหญ้าแต่นี้เขาเหมือน เกลี่ยพื้นที่ใหม่นะ มีไหมลูก โอ้โหไม่มีนะทางนี้ เขาน่าจะหลบอยู่ใต้น้ำนี่แหละ ดูให้ดี
นู่นตรงนู้น
ไหน
นู่นน่ะ ลอยคออยู่น่ะ
อ๋อใช่ ลอยคออยู่นิด
เนี่ยเนี่ยลองโยนสิ
ๆดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน เขาจะต้องมีก้อนขี้หมานี่ไงนี่ไงพอเจอแล้วนี่ นี่ นี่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  ของพ่อนี่แล้ว นี่เห็นปะเนี่ย เนี่ยลอยคออยู่เนี่ยโอ้ย